แบ่งได้สิบห้าด้วย เราแบ่งได้เป็นสิบห้าองศาได้ด้วยนะคะ สามสิบแบ่งครึ่งได้สิบห้า หกสิบแบ่งครึ่งได้สามสิบ สิบห้าแบ่งครึ่งอีกก็ได้อีกเหมือนกัน และถ้าไม่แบ่งครึ่งล่ะครู เออ ถ้าไม่แบ่งครึ่งล่ะครู สร้างมุมอื่นๆได้ไหม อย่างเช่น ครูหนูมีสามสิบ อืม แล้วหนูก็มีครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้คือสี่สิบห้า ครึ่งหนึ่งของเก้าสิบเมื่อกี้มีสองมุม เอามารวมกันได้ไหม สามสิบรวมกับสี่สิบห้าได้ไหมคะ ได้นะ ถ้าคุณรวมกันเป็นเจ็ดสิบห้าได้นะคะ สร้างมุมเจ็ดสิบห้าก็ได้นะคะ เออ แบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำเป็นสองเท่าดูนะคะ ทีนี้ อันนี้คือการแบ่งครึ่งเนาะ แบ่งครึ่งให้มันชินนะ เดี๋ยวครูจะให้หนูให้แบบฝึกหัดแบ่งครึ่งอยู่นะคะ ต่อไปจะให้ทำ ทำสองเท่า สมมุตินะคะ สมมุติ อ่ะ สองเท่านะ อันนี้ครูทำให้ดูก่อนนะ
ครูคือโทรมาถูกจังหวะนะครับ
สองเท่า
โทรมาตอนแบตผมสิเบิดพอดีเลย
ว้าอีกแล้ว เด่นมาเบิดมือเลย อ่ะ สองเท่านะคะ สร้างมุมขึ้นมามุมหนึ่งกำหนดให้มุมนี้สมมติมุมนี้เป็น x แล้วกันนะคะ คุณครูต้องการสร้างมุมให้เป็น สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ก็คือเบิ้ล เบิ้ลมุมนี้ขึ้นไปอีกมุมหนึ่ง วิธีการทำนะคะ ทำส่วนโค้งนะคะ ที่จุดหมุนตรงนี้ โค้งตัดไป ปึ๊บ อ่า ได้มาแล้ว อ่า เราทีนี้เราได้จุดหมุนจุดตัดที่แขนของมุมสองมุมนี้นะคะ แขนของ แขนของ เอ่อ แขนของมุมนี่แหละ และทีนี้เราก็กาง กางวงเวียนให้มีความกว้างเท่ากับจุดตัดที่เกิดขึ้นในที่แขนของมุมนะคะ กลาง นะ แล้วก็เปลี่ยนจุดนะคะ จากจุดหมุน จุดข้างล่างเลื่อนมา มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุม x เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ได้จุดตัดใหม่ ตรงนี้ ก็เลื่อนไป ก็จะได้ว่ามุมนี้ก็คือมุม x เหมือนกัน อันนี้ก็คือเบิ้ลขึ้นนักเรียน ทำเป็นมุมสองเท่าได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทำแต่มุมหนึ่งเท่าหรือว่าหารครึ่งได้เท่านั้นนะคะ ทำเป็นสองเท่าก็ได้เนาะ เออ วันนี้สิ่งที่คุณครูจะให้ทำนะคะ ก็จะเป็น สองจุดสาม กอไก่ ข้อหนึ่งนะคะ เราจะสร้างมุมขนาด ยี่สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสอง ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า นี่แหละนักเรียน แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ อืม วิธีการทำจะทำยังไง เราจะเริ่มทำทีละข้อ เอ่อ คุณครูจะทำคลิปให้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณครูทำตรงนี้นักเรียนเห็นไม่ชัด คุณครูจะอัดคลิปแล้วครูจะส่งให้ สามข้อนะคะ ให้เรียนทำตาม อืม คนอื่นจะได้ทำด้วยเนาะ คลิปน่าจะไม่เกินประมาณสองนาที คลิปละสองนาทีนะครับ
YouTube YouTube ครูชื่อหยังครับ
YouTube ครูชื่อ ชื่อปรนันท์ศรีบุพิมพา ไม่แต่ครูจะส่งคลิป ครูจะส่งในแชทนี้ให้ ครูจะส่งในแชทแชทกลุ่มลงนี่แชทกลุ่มเรานี่ให้ แต่ว่า YouTube ครูก็ชื่อชื่อภาษาอังกฤษครูนั่นแหละ
ผมอยากผมอยากไปเบิ่ง YouTube ครูซื่อๆครับ
เออเออถามได้เฉยนั่นแหละใช่ไหมเออ ไม่มีอะไรโพสเลยเดี๋ยวนี้นักเรียนไม่ได้โพสอะไร อืม หมายว่าคุณครูจะให้นักเรียนสร้างมุมสามมุมนะคะ หน้าร้อยหกหน้าร้อยเจ็ดหน้าร้อยเจ็ดหนังสือนะยี่สิบสองจุดห้าร้อยสามห้าแล้วก็สองร้อยสี่สิบแต่ครูจะพาทำครูจะอัดคลิปให้เนาะแต่นักเรียนต้องทำเองด้วยนะคะ
ใช้สอง
อะไรนะครับ
ใช้สองจุดหาครับ
ยี่สิบสองจุดห้าก็คือยี่สิบสองหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยยี่สิบสองเศษหนึ่งส่วนสองคือยี่สิบสองจุดห้าครับยี่สิบสองจุดห้าหาหาได้จากสี่สิบห้าหารสองที่ทำเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวทำทีละข้อเนาะ โอเค เดี๋ยวครูอัดคลิปให้นะคะ งานนั้นครูจะบอกว่าทุกคนค้างงานเยอะแล้วนะ
ครับ
แต่ครูก็ไม่ว่าอะไรหรอกเพราะมันก็เข้าใจนักเรียน แต่ว่าถ้าใครพอตามได้ก็ตามนะคะด้านในตามได้ก็ตามนะงานนะหนูต้องหัดทำงานให้เป็นระเบียบด้วยนะ เด้อ โอเคนะคะ ยศกรด้วยนะคะ
เบิดห้องมีไผมีอันเท่อผมล่ะครับ เรื่องลายมือขี้ร้าย
มีมีพัชรพลเพื่อนหนูไงที่ไลฟ์พอๆกัน <laughs>
คือกันบ่ครับตัวหนังสืออนุบาล
เอา เออเอออ่ะโอเคนะ เดี๋ยวครูอัดคลิปให้ เดี๋ยวครูส่งให้นะคะ ไม่เกินสามสิบนาทีนี่แหละ เดี๋ยวส่งให้ ทีละข้อเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ